สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกันทีไรเราก็ต้องมีสิ่งดีๆนะคะ มาแนะนำ ให้ทุกคนเอาไปดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ วันนี้นะคะโชก็อยากจะมาแนะนำนะคะ คุณที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคแผลในกระเพาะอาหารนะคะ ใครที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับแผลในกระเพาะอาหารนะคะ ต้องมาฟังทางนี้เลยนะคะ ฟังทางนี้นะคะ เวลาคุณปวดท้องนะคะ คุณพยายามอย่าไปซื้อยาทานเองนะคะ พยายามอย่าไปซื้อยาทานเองนะคะ เพราะว่ายาที่เราทานเข้าไปอ่ะ มันจะเป็นยาแก้ปวด ยาปวดกล้ามเนื้อนะคะ ยาปวดกล้ามเนื้อ ยาต่างๆที่คุณคิดว่ากินเข้าไปแล้วอ่ะ มันจะช่วยทำให้คุณอาการปวดท้องของคุณหายอ่ะ แต่มันจะ มีผลนะคะ ส่งผลให้ที่เรากินยาเข้าไปแล้ว มันจะส่งผลให้เกิด แผลในกระเพาะอาหาร เพราะยาพวกนี้จะเข้าไปสะสมอยู่นะคะ มีสารสเตียรอยด์จะสะสมแล้วมันทำให้เราเกิดแผลในกระเพาะอาหารนะคะ ระวังให้ดีนะคะ พยายามอย่าไปซื้อยาทานเองนะคะ ให้ไป พบแพทย์ดีกว่านะคะ แล้ว สำหรับใครที่เป็นเกี่ยวกับโรคแผลในกระเพาะอาหารนะคะ ส่วนมากคนที่เป็นเนี่ยเขาจะปวดท้องนะคะ ปวดท้องบริเวณเหนือยอดอกตรงนี้นะคะ แล้วก็ใต้ลิ้นปี่เขาจะปวดแสบปวดร้อนนะคะ จุกเสียดแน่นท้องมากนะคะ คนที่เป็นเกี่ยวกับโรคนี้จะรู้ดีว่ามันทรมานนะคะ ว่ามันทรมานมาก และเวลาเราหิวเราก็ปวด เวลาเราอิ่มเราก็ปวดนะคะ บางครั้งนะคะ ใครที่เป็นจะรู้นะคะ หิวก็ปวด อิ่มก็ปวด จุกเสียดแน่นท้องมากนะคะ โชก็เลยอยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเส็งนะคะ ชุดดูแล แผลในกระเพาะอาหารนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้เลยนะคะ ก็จะมี บำรุงนะคะ บำรุงสตาร์ไลท์ 999 นะคะ ยาธาตุน้ำ แล้วก็ขมิ้นชันนะคะ ชุดนี้ช่วยไปดูแลแผลในกระเพาะอาหารของคุณนะคะ สตาร์ไลท์ 999 เขาช่วยคุณในเรื่องอะไร เขาช่วยไปซ่อม เป็นยาบำรุง ของ ผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเส็งนะคะ ที่ดีที่สุด เขาจะไปบำรุงไปซ่อมระบบภายในของเราที่มันสึกหรอ ที่เราไม่เคยเอาอะไรเข้าไปซ่อมเลย เราใช้เขาอย่างเดียวแต่เราไม่เคยซ่อม ตับไต ม้ามปอดหัวใจ นะคะ ระบบภายในของเราค่ะเขาจะเข้าไปซ่อมให้หมด พอเขาซ่อมเสร็จ แล้วก็จะค่อยๆสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ สร้างขึ้นมาใหม่ให้แข็งแรงขึ้นนะคะ พอแข็งแรงขึ้นโรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นอยู่ มันก็จะค่อยๆหายไปนะคะ ตัวนี้นะคะ เขาจะไปช่วยซ่อมสร้างนะคะ แล้วก็ ยาธาตุของคุณหมอช่วยในเรื่องอะไร ช่วยไปดูแลอาการของคุณที่ จุกเสียดแน่นท้องนะคะ ช่วยขับลม ช่วยให้ระบบทางเดิน ของกระเพาะอาหารของคุณน่ะให้ทำงานสะดวกขึ้น อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ยาธาตุน้ำของคุณหมอเส็งค่ะ ช่วยให้ระบบทางเดินอาหารของคุณน่ะทำงานดีขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วขมิ้นชันช่วยคุณในเรื่องอะไร ขมิ้นชันตัวนี้เขาจะช่วย ไปสมานแผลที่เกิดที่กระเพาะอาหารของเรานะคะ ที่ทำให้เราปวดท้องอยู่เขาจะไปช่วยสมานแผล ให้ดีขึ้นนะคะ ครอบจักรวาลเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่สมานแผลได้อย่างเดียวนะคะ เขาช่วยล้อมตับดับพิษนะคะ ล้อมตับของเราเอาไว้ไม่ให้พิษมันเข้าไปสู่ร่างกายของเราอีก เขาจะไปดูแล ให้ดี แล้วเขาก็จะล้อมเอาไว้ ไม่ให้สารเคมี ไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีเข้าไปในตับของเรานะคะ อีกอย่างหนึ่งดับกลิ่นได้ด้วยนะคะ ขมิ้นชันดับกลิ่นทุกตัวทุกอย่างที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะ ชุดนี้เขาทำงานร่วมกันนะคะ เขาทำงานร่วมกัน จะทำให้อาการที่ คุณที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับแผลในกระเพาะอาหารนั้น จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ทาน3ตัวนี้นะคะ หลังอาหาร หรือก่อนอาหารก็ได้ อย่างน้อยนะคะ 1 สัปดาห์อาการของคุณจะดีขึ้นนะคะ ให้ทานดูแลตัวเองนะคะ ให้ได้ประมาณสัก3เดือน อาการของคุณจะหายนะคะ อาการของคุณจะหายจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะนะคะ สนใจ อยากจะรับ ผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเส็งไปดูแลคุณไปช่วยให้คุณสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะคะ โทรเข้ามาสอบถามโชว์ได้นะคะ ที่เบอร์ 0993269297 นะคะ ยินดีให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาทุกๆคนนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ